อีกหนึ่งคำถามนะคะ เรื่องของช็อกโกแลตซีสต์ค่ะ เรื่องยอดฮิตของสาวๆนะคะคุณหมอ
ค่ะ
ดิฉันเป็นช็อกโกแลตซีสต์อยู่ที่ปีกมดลูกค่ะ แล้วประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือแทบจะไม่มาด้วยซ้ำนะคะ พอถึงวันที่ประจำเดือนจะมา อาการต่างๆนานาของคนที่เป็นประจำเดือนก็มาด้วยค่ะ
ค่ะ
แต่ไม่มีเลือดออก จนต้องยอมมีเพศสัมพันธ์กับสามี
อืม
ถึงจะมีประจำเดือนออกมาโอ้มีแบบนี้นะ
อืม
อืมค่ะ
คะ เป็นเพราะอะไรคะคุณหมอ อันตรายผิดปกติอะไรหรือเปล่าคะ
เออเป็นข้ออ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อื ม
คุณหมอว่า
เป็นข้ออ้างหรือเปล่า
เราคงต้องดูอะค่ะว่าอย่างคุณผู้หญิงท่านเนี้ยเขาบอกว่าเขาเป็นช็อกโกแลตซีสต์ที่ปีกมดลูกถูกไหมคะแสดงว่านั่นได้ผ่านการตรวจมาแล้วแต่คำว่าช็อกโกแลตซีสต์ที่ปีกมดลูกเนี่ยคุณหมอคิดว่าผนังเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยน่าจะไปเกาะบริเวณรังไข่กับปีกมดลูกที่อยู่ข้างนั้นมากกว่า
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเราถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมประจำเดือนมันถึงไม่ค่อยมาเราคงต้องมาดูว่าหนึ่งเป็นช็อกโกแลตซีสต์จริงไหมเป็นผนังเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่จริงไหม
ค่ะ อืม
หรือไม่ใช่ถ้าสมมุติว่าการที่ประจำเดือนไม่มาเนี่ยหรือไม่ค่อยมาเนี่ยจากการที่ผนังเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยแทนที่มดลูกจะเหมือนลูกชมพู่หรือลูกแพรค่ะ
ค่ะ
ข้างในโพรงชมพู่หรือโพรงลูกแพรเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยเยื่อบุโพรงมดลูกน้ำสารคัดหลั่งแล้วก็เส้นเลือดพวกเส้นเลือดที่มันแห้งๆแล้วเนี่ยกรณีที่มันหลุดลอกออกมาจากโพรงมดลูกผ่านช่องคลอดและเป็นประจำเดือนที่เราเห็นเนี่ยบางครั้งมันไม่หลุดลอกออกมามันผ่านไปที่ผนัง ไหลซึมผ่านผนังไปที่กล้ามเนื้อของมดลูกหรือว่าไหลย้อนไปที่ปีกมดลูกไปเกาะที่รังไข่ทำให้ปริมาณของประจำเดือนเนี่ยมันไม่ค่อยออกมา
ค่ะ
ทีนี้ปริมาณของประจำเดือนไม่ค่อยออกมาเนี่ยหรือออกน้อยเนี่ยการที่เรามีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็เหมือนกับเป็นการไปกระทุ้งบริเวณปากมดลูก
ครับ
มันก็เป็นการที่เป็นการปลายเหตุนะคะที่ว่าเอ๊ะกระทุ้งแล้วมีเพศสัมพันธ์แล้วมันมีเลือดออกมาคุณหมอว่าการที่มีเพศสัมพันธ์ขณะที่มีประจำเดือนเนี่ยเสี่ยงต่อการติดเชื้อ
ค่ะ
อืม
หมอคิดว่าอันนี้ไม่สมควรเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ
อืม อืม
อืม
มันไม่ใช่ละ
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันเราต้องดูว่าหนึ่งเราไปตรวจแล้วเป็นผนังเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ไหมเป็นช็อกโกแลตซีสต์จริงไหมหรือเป็นบริเวณที่ปีกมดลูกจริงไหม
อืม ค่ะ
ถ้ามันไม่ใช่เราก็ต้องกลับมาดูว่าแล้วอะไรเป็นตัวสกัดกั้นที่ไม่ให้เลือดประจำเดือนมันไหลออกมา
อืม
อาจจะมีเนื้องอกตรงบริเวณ จุกของปากมดลูกที่อยู่ด้านในหรือเปล่าทำให้น้ำประจำเดือนไม่ไหลออกมา
อ้อ ค่ะ
ทำให้มีก้อนในโพรงมดลูกหรือทำให้โพรงมดลูกมีการหนาตัวไหม
ค่ะ
การทำอัลตราซาวด์ง่ายนิดเดียวค่ะจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้เลยว่าปัญหาของคุณผู้หญิงท่านนี้เกิดจากอะไร
พอฟังดูที่เล่ามาแล้วเนี่ยมันก็นึกเลยไปถึงว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นสัญญาณบ่งบอกอะไรหรือเปล่าว่าเอ้ยมีโรคอะไรแทรกอยู่หรือเปล่าโรคภายในของคุณผู้หญิง
ก็อย่างที่บอกค่ะเวลาที่มีการกระทุ้งบริเวณปากมดลูกเนี่ย
ครับ
อืม
มันเหมือนเราไปกระทุ้งแล้วข้างในมันมีออกมาแต่ก็ออกมาก็ไม่ได้เยอะนะคะเท่าที่ดูก็ไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้นเราคงต้องดูว่าปัญหาเขาเกิดจากอะไรแต่ถ้าอย่างของคุณที่คุณภูมิพูดเนี่ยมันก็เป็นกลุ่มอาการที่ว่าเรามีความรู้สึกในขณะที่ก่อนที่เราจะมีประจำเดือนแต่พอ
อืม
ครับ
ประจำเดือนเรามาแล้วเนี่ยอาการต่างๆเนี่ยหายไปเขาเรียกว่า PMS
ค่ะ
ครับ
แล้วก็คือกลุ่มอาการก่อนที่จะมีประจำเดือนความรู้สึกของต่างๆอาจจะคัดตึงเต้านม
อืม
รู้สึกหน่วงๆท้องน้อยหรือว่ารู้สึกอันหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นทางนั้น
หงุดหงิด ค่ะ
ครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คน
แต่ยังไงก็ต้องไปตรวจนะคะ
ไปตรวจครับไปตรวจ
เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าปัญหาของเราเนี่ยเป็นช็อกโกแลตซีสต์หรือเป็นจากอะไร
ค่ะ อืม คุณหมอแนะนำว่าไปพบสูตินรีแพทย์เลยนะ
ครับ
ถูกต้องค่ะ
คะเพื่อตรวจ
โอเคครับ
คืออะไร